เอาเลยครับก็มาอยู่ผมเช่นเคยนะครับกับนายดิไรนะครับต้องขอโทษที่ห่างหายไปนานด้วยนะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการแก้ไขการลบไฟล์บนหน้า Desktop ไม่ได้นะครับ ก็มาดูตัวอย่างกันเลยครับ ก็คือไอ้นี้นะครับที่ผมไม่สามารถจะลบออกได้นะครับ ผมใช้วิธีการต่างๆที่ผมนึกออกในการลบนะครับ แต่ก็ลบไม่ได้นะฮะ ผมใช้คีย์บอร์ดในการกด delete ก็แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่สามารถลบได้นะครับ ไฟล์ในก็เป็นแค่ไฟล์เปล่านะครับ แต่ลบไม่ได้นะครับ วิธีการแก้ไขคือให้คุณไปที่ตัวค้นหาครับ เขียนคำว่า ซี เอ็ม ดี เสร็จแล้วก็กดเข้าโปรแกรมไปเลยครับ เมื่อคุณเข้าสู่โปรแกรมนะครับ ก็ให้คุณทำการพิมพ์ตามผมมาเลยครับ พิมพ์ว่า cd ขีด dc จุด user นะครับ แล้วตามด้วยชื่อของ user ของคุณนะครับ แต่ละคนจะมีชื่อ user ที่แตกต่างกันนะครับ ให้ดูทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะมีชื่อ user ของคุณอยู่นะครับ เมื่อคุณเจอเสร็จแล้วให้คุณทำการ copy หรือว่าทำการพิมพ์เข้าไปครับ เมื่อคุณพิมพ์เสร็จหรือว่า copy เสร็จนะครับ ก็ให้คุณตามด้วยขีด แล้วเขียนว่า Desktop ครับ เสร็จแล้วทำการกด enter ครับ เมื่อคุณกด enter เสร็จแล้วให้คุณเขียนว่า dir ขีด x แล้วก็กด enter ครับ เสร็จแล้วมันจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้คุณลองสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟล์ต่างๆที่อยู่ตรงหน้า Desktop ของคุณนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ให้คุณพิมพ์ตามผมมาก่อนครับ เขียนว่า rm dir ขีด q ขีด s นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของคุณที่ไม่สามารถลบได้นะครับ ของผมคือไฟล์ ไอ ดี เอ็ม นะครับ ก็เขียนตามไปเลยครับ แต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งคือว่าผมไม่มีตัวนี้นะครับ ผมจึงลองไม่เขียนดู แล้วเขียนเลขหนึ่งทำการกด enter นะครับ เสร็จแล้วมันแจ้งเตือนว่าไฟล์ไม่สามารถลบได้นะครับ ก็คือว่าคุณต้องเขียนตามมันเป๊ะๆครับ ถ้าเขียนตามมันไม่เป๊ะเสร็จแล้วมันจะไม่สามารถลบได้นะครับ ก็ให้คุณทำการเขียนเหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ผมจะ Copy ตัวนี้นะครับทำการกด คอนโทรล C ครับในการ Copy ทำการกด คอนโทรล V ในการ Paste นะครับ Copy ตัวแบบนี้นะครับ ที่คีย์บอร์ดผมหาไม่เจอนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่งเหมือนเดิมครับ ก็ลองสังเกตไฟล์ด้านบนนะครับ เมื่อคุณกด Enter เสร็จแล้วไฟล์มันจะหายไปครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ไฟล์ที่คุณต้องการจะลบที่ลบไม่ได้ก็สามารถลบได้ทันทีครับ วันนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ ขอให้ทำได้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ